สวัสดีนะคะสำหรับในวันนี้สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกมะยงชิดนะคะสำหรับท่านที่ซื้อต้นมะยงชิดไปปลูกนะคะเราเคยทำคลิป ที่สอนการปลูกมะยงชิดต้นใหญ่ใส่ในเข่งกันแล้วนะคะ ครั้งนี้จะเป็นการปลูกมะยงชิดที่อยู่ในถุงดำนะคะซึ่งเราอยากจะให้ลูกค้าของเราปลูกได้ถูกต้องค่ะ มะยงชิดเนี่ยนะคะเขาก็เป็นผลไม้เมืองร้อนของประเทศเรานะคะที่สามารถปลูกง่ายค่ะปลูกได้ในดินหลายชนิดนะคะทั้งดินเหนียวดินร่วนแล้วก็ดินปนทรายเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายถึงวิธีการปลูกนะคะตั้งแต่การเริ่มขุดหลุมจนถึงการ คลุมสแลนแล้ววิธีการดูแลมะยงชิดในเบื้องต้นนะคะสำหรับท่านที่ปลูกไม่กี่ต้นเนี่ย เราอยากจะแนะนำให้ทำตามวิธีของเรานะคะเพื่อที่ว่ามะยงชิดของท่านจะได้รอดปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่ตายด้วยค่ะควรจะเป็นพื้นที่ดินที่น้ำไม่ท่วมถึงนะคะแล้วก็เป็นที่ราบ เป็นที่ดอนก็ได้ค่ะแต่ถ้าจะปลูกยกโคกแบบที่สวนก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาแนะนำกันอีกครั้งนะคะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะเริ่มแรกเลยเราก็จะต้องขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมปลูก อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะเวลาที่ท่านจะปลูกมะยงชิดเนี่ยก่อนปลูกนะคะท่านจะต้องดูว่าเป็นวันที่ฝนตกหรือเปล่า เราจะไม่ปลูกในวันที่ฝนตกแล้วก็ดินแฉะนะคะเราจะต้องเป็นวันที่ดินไม่แฉะมากค่ะถ้าปลูกในวันฝนตกเนี่ยโอกาสที่ต้นมะยงชิดจะไม่รอดก็มีนะคะ ก็คือว่าในวันฝนตกก็จะมีน้ำขังอยู่ในหลุมนะคะทำให้มี น้ำมากเกินไปนะคะรากอาจจะเน่าได้ค่ะ วิธีการขุดหลุมนะคะเราก็ต้องขุดหลุม ให้มีขนาดความกว้างนะคะก็คือ ประมาณ เกินห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะคะห้าสิบเซนกะง่ายๆก็คือหนึ่งศอกของเราเนี่ยค่ะให้หลุมมีความกว้างนะคะอันนี้ในกรณีของถุงดำนะคะถ้าเป็นปลูกในเข่งก็จะให้หลุมกว้างกว่านี้นะคะอันนี้เอาเอาขนาดของหลุมก่อนหรือท่านอยากขุดเยอะๆกว้างเยอะๆกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ต้อง ห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปสำหรับถุงดำแบบนี้นะคะจะเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบแล้วแต่ท่านเลยนะคะแต่ว่าไม่ต้องขุดลึกนะคะ ขุดลึกไปแค่ห้าสิบเซนพอค่ะสำหรับถุงดำนะคะมะยงชิดเนี่ยเราจะไม่ปลูกลึกนะคะ เราจะต้องปลูกให้เขาลอยๆขึ้นหน่อยค่ะ
นี่นะคะคือต้นกิ่งพันธุ์มะยงชิดของที่สวนเรานะคะ ต้นนี้คือคือต้นที่พร้อมปลูกแล้วนะคะไม่ต้องไปพักไว้นะคะลูกค้าสำหรับ ท่านที่กำลังรอกิ่งพันธุ์ของที่สวนนะคะอยากจะแนะนำว่าให้เตรียมขุดหลุมแบบนี้ก่อนนะคะ ขุดทิ้งไว้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หมัก เตรียมหมัก ดิน ลงไปในหลุมนะคะ เขาเรียกว่าดินรองก้นหลุม
ขี้วัว
อันนี้จะเป็นขี้วัวนะคะ ขี้วัวนมนะคะ ให้เลือกใช้ขี้วัวนม
ขี้วัวนม ครึ่งครึ่งครึ่งกระป๋องนี้
ครึ่งกระป๋องแม่บอกให้ครึ่งกระป๋อง
อ่า แล้วก็แกลบ
หลุม หลุม
แม่เขาก็จะใช้ แกลบหมักนะคะ ดินดี แล้วก็มูลขี้วัวเล็กน้อยนะคะ แต่อันนี้เราทำให้ดูนะคะ ปกติแล้วอ่ะแกลบก็จะต้องเป็นแกลบที่หมักแล้วนะคะ แล้วก็ ขี้วัวก็จะต้องเป็นขี้วัวที่เก่าแล้ว แล้วก็อาจจะผสมดินถุงเล็กน้อยนะคะ รองก้นหลุมนะคะ ส่วนดินด้านบนที่เราขุดออกมาจากในหลุมเนี่ย เราไม่เอามารองก้นหลุมนะคะ เพราะ เพราะว่ามันเป็นหน้าดินนะคะ เราเก็บไว้เพื่อกลบตอนท้ายนะคะ ก้นหลุมเนี่ยเราจะต้องทำให้ดินมีความร่วนซุยนะคะ แล้วก็เป็นดินดีเพื่อที่เวลาปลูกแล้วรากเขาจะได้เดินดีค่ะ เราก็หมักทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตากแดดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ การที่ดินดีแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้รากของมะยงชิดเนี่ยสามารถหาอาหารได้เต็มที่นะคะ ก็หมักทุกอย่างทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วโครงสร้างของดินน่ะก็จะเหมาะสมกับการปลูกต้นมะยงชิดค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะปลูกกล้วยไว้ข้างๆของหลุมเมื่อกี้นะคะ เพื่อเป็นร่มเงานะคะ เวลาที่มะยงชิด เขาเจริญเติบโตขึ้นก็จะได้มีร่มเงาของต้นกล้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้าทำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะปลูกมะยงชิดทำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนเลยค่ะ หมักทุกอย่างไว้ในหลุมแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าที่สวนจะไม่ได้ปลูกกลางแจ้งมาก เราปลูกใต้ต้นทุเรียนแบบนี้เลยค่ะ นะคะ บริเวณนี้จะมีความร่มนะคะ ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ นี่ ลูกค้าก็หมักแบบนี้ทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือน นี่นะคะ ต้นมะยงชิด ต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ในถุงนะคะ เป็นไซส์ขนาดปกติที่ลูกค้าซื้อไปปลูกนะคะ ต้นนี้ เห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ในถุงดำแบบนี้ ดินเขาจะแน่น ก่อนปลูกนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะต้อง ไม่รดน้ำเขานะคะ ให้ดิน ให้ดินในถุงนี้แห้งแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ดินจะมีความแน่นนะคะ แล้วรากของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะไม่แตกด้วย ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ปลูกผิดวิธีค่ะ จึงทำให้ต้นมะยงชิดเนี่ยนะคะ ไม่รอดนะคะ วิธีที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็อยากจะมา แนะนำให้ลูกค้าเลย ต้นมะยงชิดเขามีถุงดำแบบนี้นะคะ บางท่านเนี่ยเคยปลูกไปแล้วไม่รอด แล้วไปดึง ไปดึงแบบเคยเจอเคสนี้นะคะ ไปดึงอ่าต้นเนี่ยขึ้นมาเลย แล้วก็บอกว่าต้นมะยงชิดของเราอ่ะไม่มีรากค่ะ <laughs> ก็คือเขาปลูกไม่รอดไงคะแล้วแล้วทีเนี้ยรากมันก็เลยแบบหลุดหลุดไปหมดหมดเลย ที่จริงแล้วมันเป็นกิ่งทาบนะคะ ทุกต้นมีรากแก้วอยู่แล้วนะคะ เพราะเกิดจากต้นตอนะคะ เนี่ยต้นตอตรงนี้ค่ะ ให้ลูกค้าดูก่อน <laughs> ติดติด เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็คือต้นตอ ต้นตอ ของมะปรางเปรี้ยวนะคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นต้นตอของมะปรางเปรี้ยวนะคะ ที่เป็นต้นของเขา แล้วตรงเนี้ยคือกิ่งที่ทาบเห็นไหมคะว่าเขาจะเชื่อมติดกันทำไมเขาจะไม่มีรากแก้วคะทุกต้นเกิดจากต้นตอที่ทำการเพาะทุกต้นมีรากแก้ว แต่ที่ลูกค้าดึงต้นขึ้นมานะคะ แล้วมาแล้วเคยแบบนานแล้วล่ะประมาณ สี่ห้า ปีแล้วล่ะลูกค้าปลูกไม่เป็น ลูกค้า ดึงขึ้นมาแล้วบอกว่ามันไม่มีรากเลย ก็เลยงงนะคะว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เลยทำคลิปสอนนะคะ ให้ถูกวิธีนะคะ อย่างนี้งดน้ำนะคะ งดรดน้ำก่อนปลูก ดินของเขาจะแข็ง อ่า หลุมนี้ที่ที่แม่เขาได้หมัก อ่า ดินไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เลย ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะ นี่ เวลาผ่านไป ประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือน ที่ต่างนะคะ <laughs> ที่จริง อันนี้เราต้องหมักทิ้งไว้ประมาณ เหนือที่ถึงสองเอ่อถึงหนึ่งเดือนนะคะ ก็คืออันนี้เราเอาดินที่เราหมักไว้แล้วมาใส่ในหลุมให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราจะมาปลูกกัน วิธีปลูกนะคะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ก็คือจับต้นเอียงค่อยๆเอียงแบบนี้ก่อน คือหลุมเนี่ยเราต้องพักดินไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยๆตะแคงนะคะ ค่อยๆทำอย่างเบามือนะคะ ตะแคงต้นลงไป แล้วเรา ตัดตรงนี้ค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะ นี่ระหว่างที่ปลูกไปด้วยนะคะ ก็มีลูกค้ามาซื้อต้นมะยงชิดด้วยนะคะ แม่ก็ ออกไปขายต้นมะยงชิดก่อนนะคะ เราก็มาปลูกสอนให้ดูนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เนี่ย ตัดเขาออกแบบนี้เลยค่ะ ให้เป็นวงกลมก่อน เห็นไหมคะ ง่ายๆ เสร็จแล้ว เรานำต้นมะยงชิดของเรานะคะ เข้าไปวางในหลุมค่ะ วางแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลูกไม่ลึกนะคะ สังเกตว่าเราจะไม่ปลูกลึก เราต้องปลูกให้เขาสูงๆนะคะ เวลาปลูกเราต้องเอ่อ ให้ นูนเป็นหลังเต่านะคะ เดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆ <laughs> นี่นะคะ เราจะไม่ปลูกลึก มะยงชิดปลูกลึกไม่ได้นะคะ น้ำเขาจะขังนะคะ แล้วก็เรื่องดิน ดินที่จะปลูกเนี่ยเห็นไหมต้องเป็นดินดีแบบนี้นะคะ เราผสมดิน ให้ดีเลยค่ะ รองก้นหลุมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เวลาที่เขา รากเดินแล้วเขาจะได้แผ่กระจายรากได้ง่ายนะคะ เห็นไหมคะ ดินสภาพไหนเราก็ปลูกได้นะคะ เพียงแค่ว่าเราต้องปรับปรุงดินใต้หลุมหมักหมักทุกอย่างทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ปลูกกล้วยทิ้งไว้ข้างๆ แบบที่เราปลูกเมื่อกี้ให้ดูนะคะที่แม่ปลูก
เราต้องเตรียมดินแบบนี้นะคะ หมักทิ้งไว้นะคะ เอาไว้กลบตรงโคนต้นมะยงชิดด้านบนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมดินนะคะ ที่เราหมักทิ้งไว้แล้วนะคะ ที่จริงต้องช่วยกันปลูกสองคนจะดีนะคะ ต้นจะได้ไม่ล้มนะคะ อันนี้เราปลูกคนเดียวนะคะ เราก็เทดินลงไปรอบๆนี้ก่อน เนี่ยค่ะ เทดินแล้วก็เกลี่ยดินไปแบบนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เทไปแบบนี้ก่อน เนี่ยต้นเขาจะไม่สะเทือนเลยนะคะ เขาจะ ต้นเขาจะไม่สะเทือนแล้วเขาก็ไม่โยกเลย เรากะตำแหน่งทิศทางให้ดีเลย ต้นต้องตั้งตรงนะคะเนี่ย ใช่ไหมคะ เทไปนิดนึง เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ กรรไกรนะคะ ตัดด้านข้าง ของถุง ของถุงดำนะคะ ตัดไปแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ย เขาไม่สะเทือนเลยนะคะ แล้วเราค่อยๆดึง ดึงถุงดำออก เนี่ยนะคะ ตัดไปแบบนี้เลย แล้วเราค่อยๆดึงถุงดำออก แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ รากเขาก็จะไม่เป็นไรเลย เขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ถอดถุงดำก่อนนะคะ บางท่านแบบไปถอดถุงดำลอยๆเลย แล้วก็มาปลูก อันนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเทดินลงไปแบบนี้ค่ะ อย่าขี้เหนียวดินนะคะ ดินนี่ต้องเตรียมให้เยอะเลย ดินต้องเป็นดินดีที่หมักแล้วแบบนี้ด้วย เห็นไหมคะ เราไม่ใช้แกบ แกบมันร้อนนะ แกบใหม่ เราไม่ใช้แกบใหม่ เราจะใช้แกบเก่าๆที่หมักแล้ว ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ ผสมกันกับดินดีแบบนี้ หมัก หมักทิ้งไว้แบบนี้ เราก็เติมดินอีกค่ะ ดินไม่พอค่ะ
เวลาที่ปลูกนะคะ จะรอดหรือไม่รอดเนี่ย ห้ามดินในถุงแตกด้วยนะคะ
เราก็เพิ่มดินลงไปเลยค่ะ
ต้องพูนดินให้สูงนะคะ เผื่อดินยุบด้วยค่ะ
ใช้มือค่อยๆนะคะ ประคอง ทำไปใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบปลูกมะยงชิดต้นหนึ่งมันแพงนะคะ ลูกค้า จะมาปลูกเหมือนมะม่วงมะม่วงไม่ได้นะคะมะยงชิดเนี่ย กว่าจะ กว่าจะเราจะเก็บตังค์ซื้อมะยงชิดได้ แล้วก็กว่าคนทำจะทาบได้นะคะ เราไม่ได้ทำง่ายๆนะคะมะยงชิดเนี่ยทุกท่านก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลารอคอยนะคะ นั้นต้องปลูกให้ใจเย็นๆอ่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ดินดีและลงแล้วเห็นไหมคะว่าเราจะไม่ปลูกลึก
เรา
เราจะปลูกสูง
เราก็จะขูดดินข้างๆ
อ่าแม่มาช่วยแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ถ่ายแม่ต่อนะคะ อ่า แม่เขาก็จะขุดดินข้างๆลงไปค่ะ นะคะ แบบนี้เลย ช่วยกันแม่ขายของเสร็จแล้วมา ปลูกมะยงชิดให้ดูต่อ
นี่นะมันจะเป็นนูนๆอย่างนี้นะ
เมื่อกี้ลูกค้ามา เป็นไงนะแม่ แม่ว่าไงนะ
มันจะพูนๆหน่อย
เออ
เออเนี่ยดินเนี้ยมันพูน
น้ำจะได้ไม่ขังค่ะ หน้านี้หน้าฝน
น้ำจะได้ไม่ขังนะ มันพูนๆเลย
เอาดินที่เราขุดขึ้นมาละค่ะ กบลงไปเหมือนเดิม
นี่ค่ะ
ข้างล่างเป็นดินดีนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารากจะไม่เดิน เนี่ยเห็นไหมคะ ยังไม่มีการแตกใบอ่อนเลย เห็นไหมคะลูกค้า นี่เสร็จแล้วแม่ก็ค่อยๆเอา หลังจอบนะคะ ค่อยๆ กดกดกด กดไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาขาเหยียบนะคะ เดี๋ยวรากแตกนะคะ มีบางท่านเอาขาเหยียบเลยค่ะ อันนั้นคนโบราณนะคะ อาจจะทำได้เหมือนกันนะคะ แต่เราทำแบบทนุถนอมนิดนึงนะคะ ต้นมะยงชิดมันแพงค่ะลูกค้า แม่เขาก็จะปลูกแบบนี้ให้ดู
เสร็จแล้วนะก็เราก็เอาฟางคลุม ฟางมันจะเก่าหน่อยนะคะ
เอาฟางเก่าๆ หรือว่าเศษหญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง เอาน้องบี น้องบีหลบลูก
ฟางคลุมนะ
บีไปทางนู้น เอาบีจะมาขุดอะไรล่ะคะ <laughs> บี วันนี้บีมาเข้ากล้องปกติเป็นแตงไทย
อ่า
คลุมฟางแล้ว
วางแล้ว
อย่างนี้นะคะ ฟางเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ
ค่ะ
เป็นฮิวมัส
อ่าเสร็จแล้วค่ะ ปลูกมะยงชิดหนึ่งต้น
มีกล้วยอยู่ข้างๆด้วย
ด้วยด้วย เนี่ยเอาก่อนเอาก่อน
นี่นะคะ น้องบีขุดหาอะไรคะลูก น้องบีจะขุดหาอะไรคะ
ไออากาศมันไม่ได้
โอ้ยรู้แล้วน้องบีเขาขุดเพื่อเขาจะนอนนะคะ
เย็นเลย
บีจะนอนเหรอคะ อันนี้เป็นหมาแก่ประจำบ้านนะคะ อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กๆ จนบีเขา โตแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ บีเขาแก่เราโต แต่บีเขาแก่เราก็แก่ตามบีนะคะ บี หมาแก่ที่ต้องดูแลกันนะคะ อันนี้ อืม เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวแม่จะเตรียมน้ำมารด ปลูกแล้วต้องรดน้ำทันทีเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้วดูฟ้าข้างบนสิคะ ดูท้องฟ้าวันนี้ฝนจะตกฟ้าครึ้มมากเลยค่ะ เมื่อเช้ายังแบบ ร้อนมาหลายวันแล้วนะคะ ต้นทุเรียนของเรา ปีนี้ทุเรียนเราไม่มีลูกอ่ะต้นเนี้ย <laughs> ลูกร่วงหมดเลยค่ะ แต่อีกต้นหนึ่ง อ่ะแม่ก็เตรียมน้ำมารดแล้วนะคะ เราใช้น้ำบ่อรดนะคะตักมาเลยค่ะ
นี่นะคะ เราพอปลูกเสร็จแล้วเรารดน้ำเลยนะคะ จากที่สองวันแล้วเราไม่ได้รดน้ำในถุงนะคะ
ใช่ค่ะ
เลย
สองวันแล้วเราไม่ได้รดน้ำในถุงก็ต้องรีบรดเลยนะคะ
รดเลยรดกว้างๆได้ รดกว้างๆถุง รดตรงกลาง ตรงนี้รดโชคได้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้น้ำสองวันแล้ว
เอ่อเดี๋ยวแม่ก็จะปักไม้ค้ำ
กล้วยด้วย
เดี๋ยวแม่เขาจะปักไม้ค้ำนะคะเพราะวันนี้ฝนน่าจะตกมีลมพายุ เดี๋ยวเราดูการปักไม้ค้ำของแม่นะคะ วันนี้อากาศไม่แจ่มใส
ดูช่องของกิ่งนะคะ เพื่อเพื่อไม่ให้เขาโดนกิ่งเล็กค่ะ
ปลูกเสร็จต้องมีไม้ค้ำยันนะคะแบบนี้นะคะ ซื้อไม้ไผ่มาค้ำยันหรือว่าอะไรก็ได้นะคะที่สามารถค้ำยันต้นมะยงชิดได้แบบนี้
สามอัน ก็ใช้เชือกผูกข้างบน เชือกผูกข้างบนเลยนะเพื่อเนี่ยค่ะเขาจะแข็งแรงเขาต้นเขาจะไม่โยกเลย
ไม่ให้ต้นโยกหน้านี้หน้าฝนลมแรงนะคะ เห็นไหมคะได้ยินเสียงฟ้าไหมคะ เราต้องรีบถ่ายคลิปให้จบนะคะเพราะว่า เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ตอนแรกกะกับแม่ว่าเราจะปลูกมะยงชิดกันเย็นนี้
ค่ะแน่นเลยค่ะ
นี่
อืม
แน่นสวยงามเลยนะคะ
ต่อไปก็จะทำสแลมให้ดูนะคะ
อ๋อ
เป็น
แม่จะทำสแลน
ค่ะจะต้องทำสแลมตาม
สแลนสแลน <laughs> แม่จะทำสแลนให้ดูโอ้ยน้องบีหลับไปแล้วอะรอ
เสร็จแล้วค่ะ ทำสแลมนะคะ
เดี๋ยวรอแม่ทำสแลนแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะอยากจะแนะนำ อ่ะแม่ดินถุงนะคะสำหรับท่านที่ อยู่ในกรุงเทพหาดินยากๆซื้อดินถุงแบบนี้ก็ได้นะคะมาปลูกนะคะดินยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะให้เป็นดินดีหน่อยนะคะรองก้นหลุมนะคะมันเป็นดินปลูกต้นไม้ที่เพาะปลูกได้เลยนะคะพวกผักสวนครัวอะไรเขาก็ใช้ดินชนิดนี้ค่ะดินชนิดนี้ถ้าเราเลือกเลือกเอ่อที่มีคุณภาพดีเขาก็จะมีธาตุอาหารอยู่ในดิน ก็เอามาลองก้นหลุมก็ได้
ปุ๋ยไส้เดือน
ถ้าใช้หลายๆถุงก็ดีนะคะ แต่ว่าบางทีแนะนำว่าเคยเคยซื้อดินถุงบางอย่างนะคะ มันไม่ค่อยดี มันเป็นสีดำหมดเลยค่ะ เหมือนเป็นแกลบเผาหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองลองดูที่มีคุณภาพหน่อยนะคะ ดินถุงเนี่ย พอแกะถุงมาแล้วเราจะทราบเองค่ะว่าดินดีหรือไม่ดี
ที่เหลือเราก็จะขูดอ้อมๆเพื่อกันไม่ให้ปุ๋ยเขาไหลออกมา
อ่า ดินที่เหลือนะคะ แม่เขาก็จะโกยไว้ข้างๆนะคะ
สำหรับต้นมะยงชิดที่ปลูกใหม่แบบนี้นะคะ
ไม่ให้ฟาง
ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆนะคะ เพราะการที่เราปลูกต้นมะยงชิดใหม่ๆเนี่ย ต้นเขายังไม่พร้อมที่จะดูดซึมปุ๋ยไปใช้ได้นะคะ ต้องรอให้ต้นมะยงชิดโตสักประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนถึงจะ ค่อยๆทยอยใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ รากเขายังไม่เดินนะคะ พอรากเริ่มเดินก็จะสังเกตได้ว่าใบอ่อนเริ่มแตกออกมา ออกมาเป็นใบอ่อนสีเขียวๆอะค่ะ แล้วเราก็จะพบว่าต้นมะยงชิดเนี่ยเริ่มมีรากที่จะดูดซึมสารอาหารแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะโรยปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เล็กน้อยนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือการหมักจากซากพืชซากสัตว์แล้วก็จุลินทรีย์นะคะ ที่บริเวณรอบๆต้นมะยงชิด แต่ว่าอย่าชิดโคนต้นเกินไปนะคะ เพราะรากเขาแผ่ขยายกว้างขึ้นมากแล้ว อย่างปุ๋ยเคมีเนี่ยนะคะ หลายท่านไปใส่นะคะ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะ อาจจะทำให้ต้นของท่านตายได้เลยนะคะ เพราะการใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ พอรากเขายังไม่เดิน ต้นมะยงชิดก็ไม่รู้จะนำปุ๋ยขึ้นไปใช้ยังไงนะคะ ก็คือต้องอย่าเพิ่งใส่ค่ะ ปุ๋ยเคมีเขาจะมีความเค็มและต้นก็จะนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วเกินไป ถ้าไม่มีปุ๋ยคอกเราแนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนได้นะคะ ตามท้องตลาดมีขายค่ะ แต่ว่าใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะปุ๋ยอินทรีย์นั้น เอ่อ เขาเป็นซากพืชซากสัตว์และจุลินทรีย์ที่หมักแล้วนะคะ โครงสร้างเขาก็มีนะคะ ช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุย ต้นมะยงชิดของท่านก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ
นี่นะคะ กรณีมีหญ้าแห้งเราก็ มา ปิดทับ โคนต้นแบบนี้นะคะ หญ้าแห้งนะคะ ใช้ให้มีประโยชน์นะคะ ของในสวนเราเองค่ะ เห็นไหมคะ เราใช้ของที่มีอย่างประหยัดนะคะ หญ้าแห้งเราก็ต้องเก็บไว้ <laughs> แล้วก็มา คลุมโคนต้นแบบนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ พูดแข่งกับเสียงฟ้าค่ะ นี่เสร็จแล้วสวยงามเลยค่ะ แม่หันมายิ้มหน่อย นี่ นี่นะคะ พอปลูกต้นมะยงชิดเสร็จแล้วก็จะต้องเตรียมทำสแลนคุมให้ต้นนะคะ เพื่อบังแดดนะคะ เพราะว่าอย่างตอนนี้เป็นตอนเที่ยงเห็นไหมคะ ต้นมะยงชิดร้อนมากเลย ต้นกล้วยยังโตไม่ทันนะคะ ที่จะบังร่มเงา ลูกค้าต้องคอย พยายามดูเรื่องแสงแดดนิดนึงนะคะ แม่เขาจะทำให้ดูนะคะ ทำยังไงก่อนคะแม่
ก็ตอกหลักก่อน เตรียมไม้มา ให้สูงพ้นต้นมะยงชิด ปักหลักลงไป
สี่หลักค่ะ เตรียมไม้ปลูก เพื่อเตรียมไม้มาให้สูงกว่าต้นมะยงชิดนะคะ ตอกไปสี่หลักรอบๆเลยค่ะง่ายๆ
สแลนแบบนี้นะคะ ผิดวิธีค่ะ เพราะว่าสแลนที่นำมาคลุมเนี่ยไม่ควรบางแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าคลุมสแลนแบบนี้นะคะ เอ่อ เขาจะบางเกินไปพรางแสงได้ไม่ดีค่ะ แล้วก็มีความสั้นนะคะ คลุมได้ไม่ทั่วทั้งต้นนะคะ แดดก็จะส่องถึงต้นได้นะคะ ทำให้ต้นเนี่ยอาจจะแห้งตายได้นะคะ เพราะว่าโดนแสงแดดมากเกินไปค่ะ เห็นไหมคะ ว่าคลุมแบบนี้ผิดค่ะ อยากจะแนะนำลูกค้านะคะ เวลาที่ซื้อสแลนมาคลุมเนี่ย ให้ซื้อสแลนที่มีความกว้างนะคะ พอสมควรเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
แม่จะเอาแค่นี้อย่างเดียว
กว้างน่าจะประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตร เราก็พับค่ะ พับครึ่งแบบนี้เขาจะได้หนาๆนะคะ เป็นสองชั้นเลยค่ะ แดดก็จะส่องไม่ค่อยถึงนะคะ เห็นไหมคะ แม่เขาก็ลองคลุมให้ดูนะคะ แล้วก็ปล่อยชายยาวลงมาคลุมด้านข้างด้วยนะคะ ดูที่เหมาะสมนะคะ กับต้นมะยงชิดของลูกค้านะคะ แล้วลูกค้าก็คลุมไปแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะคะ แม่เขาก็เริ่มทำสแลนไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่าสแลนจะต้องเลยจากไม้ออกมานะคะ เพราะว่าด้านซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกนะคะ เวลาแดดมาตอนเย็นๆ หรือทั้งวันเนี่ยแดดก็จะทำให้ต้นมะยงชิดร้อนได้ ดูเห็นไหมคะ เงาแดด เงาที่คุมได้เห็นไหมคะ เขาจะคุมต้นมะยงชิดได้ดีเลยค่ะ ถ้าเราทำสแลนแบบนี้นะคะ คุมด้านข้างลงมาด้วยนะคะ หรือท่านใดอยากให้แบบร่มๆหน่อยทำสแลนใช้สแลนสอง สองชั้นเลย นี่นะคะ อย่างต้นนี้ที่ปลูกแล้วตายนะคะ ดูสภาพดินนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำขังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อยู่ในร่ม อยู่ในร่มก็คือเราปลูกใต้สแลนของที่พักต้นไม้นะคะ ปลูกไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็น้ำขังบริเวณนี้ตอนรดน้ำนะคะ ต้นเขาก็เลยตายนะคะ ส่วนต้นนี้อยู่ข้างกันในสแลนเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้ได้โดนแสงแดดนะคะ อยู่เกือบริมสแลนเลย เขาก็เลยรอดนะคะ ต้นนี้ มีลูกด้วยค่ะ ต้นนี้มีลูกนะคะ ปีนี้ที่ผ่านมาเขาติดลูกด้วย เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็เจริญเติบโตดี
นี่เป็นมะยงชิดต้นใหญ่ใส่เข่งนะคะ ที่ที่พร้อมปลูกนะคะ เป็นต้นใหญ่ที่ลูกค้าสามารถมาซื้อกิ่งพันธุ์ได้ที่สวนนะคะ
ดูแม่ทำเสร็จแล้ว <laughs> นี่นะคะ แม่เขาก็ทำสแลนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันรอบๆ เห็นไหมคะ ดูใต้ต้น มีร่มเห็นไหมต่อเห็นไหมคะว่าเงามันจะมาทางด้านซ้ายเยอะ แดด แดดจะมาทางนี้ เราต้องทำสแลนเผื่อด้านอีกด้านด้านนี้ให้เยอะนะคะ ด้านข้างด้วย ต้องรู้ทิศของแดดด้วยค่ะก็ทำง่ายๆผูกเชือกตรงนี้เองแต่ว่าเวลาลมฟ้ามาก็ต้องระวังพายุนิดนึงนะคะ มันอาจจะตีสแลนเปิดไปก็ได้ ก็จะต้องมาซ่อมนิดด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ และขอให้ทุกท่านนะคะ ปลูกมะยงชิดได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ให้เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ท่านที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะคะ ทางสวนก็จะมีเรื่องราวของมะยงชิดมานำเสนอมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ยังไงต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะอยากดูคลิปเก่าๆของที่สวนก็กดไปที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอนะคะ วิดีโอเก่าๆก็จะขึ้นมาให้ดูเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ